เดี๋ยวพี่ปิด
ไป ไป ครับ โอเคครับ
ไม่ลืมอะไรนะ
ครับ
เด็ดดาวมาดวงเอาทวงไว้ปลายความฝันขนานนามนครสวรรค์ ชาวบ้านขานปากน้ำโพ ปิงวังยมนานไหลบรรจบกันนานโค กำเนิดเป็นต้นน้ำสายโตเจ้าพระยาสายสำคัญ
ทางเข้า จังหวัดนครสวรรค์
สวรรค์บนดิน ชาวจีนนิยมนักหนาตั้งถิ่นฐานทำการค้า มาแต่อดีตกาลตลาดกลางค้าข้าวแห่งแรกเป็นเครื่องยืนยันเมืองมังกรนครสวรรค์ มีพื้นฐานนครเกษตร งามดอกสะเหลา ม่วงแสบขาวบานสะพังเด่นตระการสองข้างทางคือห่วงเวลาแสนวิเศษ เที่ยวเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ด ลิ้มรสปลารสเด็ดที่ปากน้ำโพแล้วจะไม่ลืม ดูดาวคราวใด ให้เห็นนครสวรรค์ ยามที่ต้องห่างไกลจากกัน อย่าขาดสัมพันธ์ปลาปลื้ม หากมีเวลา กลับมาเยี่ยมเยียนอย่าลืมคนคอนวันหัวใจเคร่งครึมศิษย์หลวงพ่อเดิมรักคงกระพัน
แต่ผมมองข้างหลังไม่มีใครยืน
งามดอกสะเหลา ม่วงแซมขาวบานสะพรั่งเด่นตระการสองข้างทางคือห่วงเวลาแสนวิเศษ เที่ยวเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ด
ไม่เหมือนใครไม่เหมือนคน
ลิ้มรสปลารสเด็ด
การตัดสินใจของที่ออกมา
ที่ปากน้ำโพแล้วจะไม่ลื
แต่เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
ม ดูดาว คราวใด ให้เห็นนครสวรรค์ ยามที่ต้องห่างไกลจากกัน อย่าขาดสัมพันธ์ปลาปลื้มหากมีเวลา กลับมาเยี่ยมเยียนอย่าลืมคนคอนวันหัวใจเคร่งครึมศิษย์หลวงพ่อเดิมรักของข้าพัน นครสวรรค์ นครสวรรค์ เมืองแห่งตำนานสายทานพบกันเป็นเจ้าพระยา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหาเทพ อีกสามร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ต้องกู้คนเดียวได้ ห้าทีเที่ยวไปปักหมุดตรงนั้นเออเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวปราสาทนี้นะครับอีไปปลือถึงมองไหม ถ้าเราลงเครื่องแล้ววันแรกเย็นไหมอีทำปลือ
เออ ไอ้พวกปราสาทพวกนั้นมันใหญ่เนื้อที่มันเท่าไหร่วะไอ้ปราสาทราชวังอะ
เก็บไว้กว้างมาก